ตื่นมาคุย
ครั้งที่แล้วอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเราพูดถึงเกี่ยวกับลายเซ็น
อ่า
ลายเซ็น
อืมอืมอืม
คุณรู้ไหมฮะว่าไม่ใช่เฉพาะในประเทศไทยนะที่บ้าเกี่ยวกับเรื่องลายเซ็นอะไรอย่างนี้
ครับ
อ่า
คุณเชื่อเรื่องลายมือกันไหม
อืม
เออ
ลายมือ
สม
ลายมือเอาวอ
สมัยก่อนหมอชอบดูลายมือแต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเน้น
ลายมือกำหนดชีวิต
คุณเราไปญี่ปุ่นนี่มีเรื่อง fortune teller หรือหมอดูบ้างไหมไม่ค่อยเนาะ
ไม่ค่อย
ไม่มีอ่ะ
ไม่ค่อยมี
หรือว่าเพราะเราไม่รู้หรือเปล่า
ญี่ปุ่นเห็นยาก
แต่ตอนนี้ที่ญี่ปุ่นเนี่ยใครอยากจะเปลี่ยนดวงคุณรู้ไหมเขาถึงขั้นไหน ศัลยกรรมลายมือกันแล้วเด้อ
เออ
เฮ้ย
อืมใช่
ศัลยกรรมคือกรีดลายมือกันเลยนะ มันอยู่ที่เวลาคุณจะเปลี่ยนดวงเนี่ยเขาบอกว่าประมาณสักสามหมื่นกว่าบาทหรือพันเหรียญ
ศัลยกรรมเลย
เอ
อืมอืม
ถูกต้องจุดเริ่ม
อ
คือ
ต้นมันเริ่มไงพี่ย่าจ๋า
ใช่ คือต้องบอกว่าจุดเริ่มต้นการทำศัลยกรรมลายนิ้วมือนะคะ มาจากคุณหมอทากากิมัตสึโอกะ เป็น
อืม
อืม
ศัลยแพทย์ชาวญี่ปุ่นนะคะเขาเล่าว่าเมื่อสองปีก่อนเนี่ยมีลูกค้าเดินมาหาเขา แล้วก็ถามว่าสามารถที่จะเปลี่ยนเส้นลายมือได้ไหม
อืม
ครับ
คุณหมอก็เลยหาวิธี
เออ
หาวิธีเสร็จแล้วก็เริ่มมีการเปลี่ยนลายเส้นนิ้วมือเนี่ย จนตอนนี้เนี่ยเขามีลูกค้าประมาณ สี่สิบ รายแล้ว
โ
สี่สิบ
ใช
ห
ลาย
่ ใช้เวลาทำใช้เวลาทำประมาณ
ทำยังไงอ่ะ
สิบถึงสิบห้า นาทีเอง ทำได้ ห้า เส้นนะคะ
หมายถึงว่ากรีดใหม่เนี่ยห้าเซตหรือแต่ง
กรีดใหม่ห้า
โอ้
เส้นแต่ง
เส้นวาสนา
ยไม่เอา
ใหม่
ไงทำเส้นวาสนาขึ้นไปได้เนี่ย
ผมไม่เอาอ่ะผมไม่เอา
ใช่ แล้วแล้วเขาบอกว่าใช้เวลาในการรักษาเนี่ยประมาณ หนึ่ง เดือนเท่านั้นเอง
อืม
นี่วาสนาเลย
แล้วส่วนใหญ่เนี่ยนะคะลูกค้าผู้ชายส่วนใหญ่เนี่ยจะมาทำเส้นวาสนาเส้นการเงิน
ยาวเลยครับ อ่า จริง
ส่วนผู้หญิงเนี่ยจะมาทำอะไรรู้ไหม มาทำเส้นเกี่ยวกับการแต่งงาน
ทำอะไรครับ
อ๋อ
เพราะบางคนไม่มีเส้นเกี่ยวกับการแต่งงานขึ้นเลย
อืม
อืม
อยากแต่งงานไง
เออมันจะ
อืมนั่นแหละ
เหมือน
มันมันจะช่วยเหรอถามจริงมันจะช่วยเหรอ
เออ
ก็แล้วแต่ความเชื่อ
เหมือนหมอสมศักดิ์ที่ทำศัลยกรรมเก่งๆอ่ะ
อ่า
อืม
ขออนุญาตแล้วทุกวันเนี้ยเวลาจะทำศัลยกรรมกับหมอสมศักดิ์ที่ต้องไปต่อคิวยาวๆต้องทำไงรู้ไหม
จ้าเจ๊
อ่า
ต้องเขย่าต่อหน้าเจ้าแม่กวนอิมก่อนนะ
หา
ไม่ใช่เขาจะทำให้เลยนะหมอสมศักดิ์ที่ดา
เขย่าอะไรต่อหน้าเจ้าแม่กวนอิม
เหมือนซี เอ็ม ซี อ่ะสมมติวันนั้นฉันบอกว่าหมอหนูอยากจะทำจมูกด้วยเนี่ยจะเจ็บทีเดียวแล้วหนูขอทำคางด้วยด้วยกันคางหนูจะได้ยาวๆเขาก็ทำให้จับอ่ะไปเขย่าเจ้าแม่กวนอิมก่อนสิว่าให้ทำไม่ให้ทำเออเขาจะมีเจ้าแม่กวนอิมตั้งอยู่องค์หนึ่งนะแล้วให้
อืม เอาเหรอ
เออ
ฉันเป็นนักเจ้าแม่ขาเจ้าแม่หนูอยากจะทำคางค่ะทำไหมไม่ให้ทำ
คืออยู่ดี อยู่ดีๆมีเงินเยอะก็ไม่สามารถ
เจ้าแม่ไม่ให้ทำ
ไม่ให้ทำ
ทำได้เออแปลกดีเนาะ
เออ มีหน้าแหละเดือนที่แล้วเขาจะแปลงเพศหมอไม่ให้ไงเออเขย่ามาผมไม่ให้ทำ
หมอบอก
ตื่นมาคุย